สวัสดีครับออฟ อ่านสดก็เป็นบทความที่ออฟสนใจแล้วก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังแต่ว่าอ่านสดก็คือเรารู้ข้อมูลพร้อมกันหัวข้อนี้กฎใหม่สุดแปลกของยุโรปเที่ยวผิดกติกาเท่ากับจ่ายหนักจ่ายก็คือโดนค่าปรับไง มาจาก bbc.com The New Tourist Fine Fine ก็คือค่าปรับ นะ
ไม่ได้ด่าใช่ไหม
อ๋อเขาไม่ได้หลอกด่าเราไม่ใช่ไฟแปลว่าค่าปรับไม่ใช่ไอ้ไฟ <laughs> Sweeping ยุโรปครับ New Tourist Fine Sweeping ยุโรป ก็ คือมาจาก เดานะมาจาก การ over tourism ไง คือแปลกนะช่วงนี้ก็คือ เหมือนเงียบๆแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือยุโรปกำลัง over tourism over tourism ก็นักท่องเที่ยวล้นวงเล็บยุโรปด้วยกันเองนะ ซึ่งก็ควรจะแบบว่ามีวัฒนธรรม เป็นระเบียบเรียบร้อยต่างๆไม่ควรจะมีปัญหาใช่ไหมเคารพกฎ ไปมาทำไม เขาต้องมีอย่างนี้มาอยู่เรื่อยเลยไอ้ที่สเปนมีบาร์เซโลนามาดริดอะไรประท้วงอะไรอย่างนี้ก็คนยุโรปด้วยกันนะไม่ใช่แบบว่า คนจีนคนอินเดียหรือคนไทยไปทำความเดือดร้อนนะไม่ใช่ คนยุโรปกันเองเท่านั้นแหละ ค่าปรับนี่ก็จะปรับคนกันเองนั่นแหละคือปรับหมดทุกคนแต่ว่าคนที่ไปเที่ยวส่วนใหญ่ก็คนยุโรปด้วยกันเองนั่นแหละ ครับค่าปรับนักท่องเที่ยวใหม่กำลังระบาดไปทั่วยุโรปครับไม่ใช่ข่าวเก่าก็คือ3วันที่ผ่านมา ครับวันนี้ก็คือวันที่11สิงหา ปีนี้หลายประเทศในยุโรป ก็คือไม่ใช่ทุกประเทศแต่หลายประเทศได้กำหนดบทลงโทษ สำหรับนักท่องเที่ยวที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม แต่ทำไมต้องมาทำตอนนี้ แล้วก็มันจะเปลี่ยนวิถีชีวิตการท่องเที่ยวของผู้คนหรือไม่ ก็เครื่องบินของคุณน่ะ ลองนึกภาพ กำลังจะลงจอดที่เมือง อันตันยาประเทศตุรกีคุณแทบจะรอไม่ไหวที่จะลงจากเครื่องคือยุโรปก็ครอบคลุมถึงตุรกีด้วย คุณปลดล็อกเข็มขัดนิรภัยกระโดดลงจากที่นั่งหยิบกระเป๋าช่อง เหนือ ตรงช่องเก็บสัมภาระเหนือศีรษะตื่นเต้นที่จะเริ่มต้นวันหยุดของคุณแต่คุณดันเจือกกระตือรือร้นเกินไป พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเรียกคุณไปคุยเป็นการส่วนตัวแล้วก็สั่งปรับคุณทันทีอันนี้คือประเทศแรก62ยูโร <laughs> ก็คูณเท่าไหร่อ่ะคูณ40ไปแล้วกันสมมติก็ 2,000 กว่าบาท 2,400 โดนไปเลย <laughs> คือรีบลุกจาก เขาเหมือนเคยเห็นข่าวอะว่าช่วงหลังอะใครรีบลุกเกินไปทั้งที่เวลาเครื่องลงแล้วเนี่ย กัปตันเขาก็จะประกาศว่ารอให้เครื่องจอดสนิทคุณถึงจะลุกมาเอากระเป๋าแล้วใครที่รีบลุกก่อน จะโดนครับก็โดนนี่ไง พนักงานต้อนรับก็ เรียก มานี่ มาโดนถ้าดีๆครับก็คือคุณฝ่าฝืนกฎใหม่ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไป แต่ที่น่าสนใจคือประเทศอื่นเขาจะเอาด้วยหรือไม่ การปลดล็อกเข็มขัดนิรภัยหรือออกจากที่นั่งก่อนเครื่องบินหยุดวิ่งจะมีโทษปรับได้แล้วถ้าเราปลดล็อกเฉยๆนี่เขาจะรู้ได้ไงอ่ะหรือเขาจะมาเดินตรวจ <laughs> ปลดล็อกแต่หมายถึงว่าเราก็ต้องใส่เข็มขัดอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมเรานั่งเครื่องบินแล้วเราแอบปลดก่อนปุ๊บคือพนักงานเขาจะเดินมาเห็นใช่ไหม <laughs> ครับเป็น <laughs> นี่แหละคือการเริ่มต้นการเดินทางที่แสนวิเศษของคุณครับแล้วก็ ฤดูร้อนนี้ ยุโรปกำลังปราบปรามนักท่องเที่ยวที่ประพฤติตัวไม่เหมาะสมอันนี้คือเหมือนข่าวที่รวม หลายๆอันมารวมกันเมื่อกี้ตุรกีไปแล้ว ก็คือยุโรปปราบปรามนักท่องเที่ยวประพฤติตัวไม่เหมาะสมเช่นการสวมรองเท้าแตะขณะขับรถ เดี๋ยว ขณะขับรถก็คือตำรวจจะเรียกหยุดแล้วก็ขอดูดิใส่รองเท้าอะไรอย่างนี้เหรอ ไปจนถึงการสูบบุหรี่บนชายหาด มาตรการปรับนักท่องเที่ยวระลอกใหม่กำลังแผ่ขยายไปทั่วยุโรปในเมืองอัลบูเฟราเมือง ชายทะเลยอดนิยมของโปรตุเกสการสวมชุดว่ายน้ำนอกชายหาดได้ อาจทำให้คุณเสียเงินมากถึง 1,500 ยูโร โดนปรับไป 60,000 บาท คือ จะมาว่ายน้ำก็ต้องจริงแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ ใส่ชุดว่ายน้ำออกจากบ้านใช่ไหม หรือว่าบางคนทำ เนี่ยที่ ตั้งแต่ไปเวียดนามเนี่ยซึ่งเราไปเมืองดานังที่เป็นชายทะเลเนี่ยเห็นฝรั่งทำเพียบก็คือเดินใส่ชุดว่ายน้ำมาตั้งแต่ออกจากบ้านเลย อันนี้เขาห้ามนะ โปรตุเกสอัลเฟล่าเนี่ยอัลบูเฟล่าเนี่ยนะก็คือใส่ชุดว่ายน้ำแค่อยู่ในชายหาดถ้าเกิดเดินออกนอกชายหาด แล้ว ยังใส่ชุดว่ายน้ำอยู่ก็ไม่ได้เอาอะไรมาคุมก็ปรับไปเลย 1,500 ยูโร ส่วนหมู่เกาะแบ
ไปดูเกาะเต่าบ้านเราสิ
แทบจะไม่ใส่ ครับใส่เดินวนไปวนมากันเลยฝรั่งหนุ่มสาว ถึงว่าหายไปไหน <laughs> เพราะว่าไปเมืองทะเลอื่นๆในไทยก็จะเห็นแต่ฝรั่งแก่ครับฝรั่งหนุ่มสาวไปอยู่เกาะเต่า กับพะงัน
เดินใส่ชุดว่ายน้ำ ใส่ชุดว่ายน้ำกลางถนนเต็มไปหมด
เหมือนเป็นพฤติกรรมปกติของเขาแต่ว่าอันนี้คือโปรตุเกสจะไม่ให้ละ ส่วนหมู่เกาะแบลีแอริกของสเปนรวมถึงมายอร์กาอีบิซ่าของสเปน ค่าปรับจากการดื่มในที่สาธารณะอาจสูงถึง 3,000 ยูโร ก็ 120,000 บาท <laughs> อันนี้มันไม่ใช่พฤติกรรมปกติของเขาหรือ แม้กระทั่งการทำผิดเล็กๆน้อยๆเช่นการจองเตียงอาบแดดและหายตัวไป อาจทำให้งบประมาณในวันหยุดของคุณลดลง ครับจองแต่ยังไม่จ่ายไงแล้วคุณก็ไม่มาอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะปรับไงวะ มองเผินๆมาตรการเหล่านี้เหมือนเป็นการกัดกินทรัพยากรธรรมชาติเนื่องจากจุดหมายปลายทางหลายแห่งสร้างรายได้มหาศาลจากการท่องเที่ยวคือเหมือนออกกฎมาให้คนรู้สึกไม่ดีแล้วก็ลดจำนวนเหรออย่างนี้เหรอ แต่ทางการระบุว่ากฎระเบียบเหล่านี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อปกป้องผู้อยู่อาศัย และนักท่องเที่ยวที่มีความรับผิดชอบ ก็ยังไม่เข้าใจนะใส่ชุดว่ายน้ำเดินซึ่งเราไม่ได้ทำนะเราไม่ได้ทำแต่หมายถึงว่าคนที่ใส่ชุดว่ายน้ำเดินอยู่นอกชายหาดเนี่ยที่โดนเนี่ยคือปกป้องผู้อยู่อาศัยยังไงหรือ
อ่าปกป้องสิเพราะว่า
ตามไม่เป็นกุ้งยิงอย่างเงี้ยเหรอ
อืบางทีอ่ะคือเหมือนนึกถึงว่า ถ้าเรานั่งทำงานอยู่ใช่ป่ะแล้วเราได้ยินเสียงอ่ะเอ้ามันไปกระทบหูตรงไหนฉันก็ร้องเพลงของฉันอ้าวแต่มันเสียงมันเข้าหูไงไอ้สายตานี่ก็เหมือนกัน
อ๋อ อืมเนาะ
อ่ะถ้าเกิดว่ามีคนมาแก้ผ้า เราก็ไม่อยากจะมองแล้วใช่ป่ะ
อืมอืม
อ่ะบางคนเขาก็ไม่ได้หุ่นดีอย่างกับนางงามนี่
ส่วนใหญ่หุ่นไม่ดีด้วยซ้ำ
เออถ้าหุ่นดีก็ว่าไปอย่างใช่ไหม
<laughs> ตรงกันข้ามเนาะหุ่นดีอะเขาไม่มาไอ้นี่ ในที่สาธารณะหรอกเขาไม่อยากให้ใครเห็น
บางทีมันอุจจาดไง
ที่ ส่วนใหญ่จะหุ่นไม่ดี
ความรู้สึกเราอะ <laughs> สมมุติว่าให้มีคนเราอะเราไปแก้ผ้าหรือไม่ต้องใส่แก้ผ้าเอาแค่เสื้อชั้นในกับกางเกงในแล้วไปเดินข้างนอกอย่างเงี้ยเขาก็มองแล้วแบบ
เออ
โอ้โห ไม่อยากจะมองเลยอย่างเงี้ยจะบอกว่าไม่เดือดร้อนได้เหรอมันเดือดร้อนสิ
เออก็เดือดร้อนใจ
เดือดร้อนทางอารมณ์อะ
เออแล้ว เนี่ยพวกเกาะอะไรของเนี่ยเรายังเคยไปเกาะพีพีนะนี่คือเพิ่มเติมนะก็คืออย่างพวกเปิดเพลงเสียงดังตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย ควรโดนไหม <laughs> ในพวกนี้เขามีปัญหาพวกนี้ไหม แบบว่ารบกวนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย แบบพวกไม่รู้เปิดเองหรือว่าผับเทคเป็นคนเปิดแหละแต่ว่าเปิดแบบดังมาเกือบกิโลห่างเกือบกิโลก็ยังได้ยินอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่เรื่องเสียงนี่ชาวบ้านเขาไม่โวยวายกันหรอก เห็นมีทุกที่เอาเวียดนามแน่ๆแหละ
เออ เออที่ไปอยู่ฮอยอันน่ะ
ที่ขอนแก่นนี่ก็ใช่แต่ตรงเฉพาะตรงเซ็นทรัลนะตรงรอบๆเนี่ยสถานีรถไฟอะไรแถบๆเนี้ย
เออ
เสียงดังทั้งคืนเลย
เออแบบเนี้ยควรจะมีกฎ โดนปรับเหมือนกันเลย <laughs> แต่กลับดันมันมีหรือเปล่าไม่รู้นะ น่าจะมี คือไม่น่าเชื่อนะ ก็เราก็มองว่าฝรั่งนี่คือเขาก็ต้องแบบว่า ถูกปลูกฝังมาเรื่องการเคารพสิทธิ์ ส่วนบุคคลของคนอื่น อะไรวะ นั่นแหละคือไม่ควรจะเป็นคนที่มีภาพพจน์ไปก่อกวนเพราะว่าไอ้ที่เมืองที่บอกว่าจะปรับทั้งหลายเนี่ยคนเที่ยวด้วยกันก็คือฝรั่งเหมือนกันทั้งนั้นแหละ
เนี่ยฝรั่งมันก็มีหลายแบบเนาะ
แสดงว่าเฉพาะคนเดินทางไกลๆก็อาจจะโอเคขึ้นหน่อยนึงไม่ได้บอกว่าทุกคนแต่พวกเดินทางใกล้ๆก็อาจจะแบบเหมือนเหมือนอยู่ในรั้วบ้านตัวเองก็ ขอลืมตัวสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าแม้ว่ากฎระเบียบเหล่านี้ฟังดูเข้มงวดและลงโทษเมื่อระบุเอาไว้แต่แท้จริงแล้วจุดประสงค์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างมีความรับผิดชอบและความเห็นอกเห็นใจ ก็ดีก็ดี ก็คืออันนี้คนพูดเป็นสำนักงานท่องเที่ยวสเปนในลอนดอน กฎเหล่านี้ออกแบบมาเพื่อปกป้องประสบการณ์การท่องเที่ยวของคนส่วนใหญ่ที่ประพฤติตนอย่างมีความรับผิดชอบคือหมายถึงว่าคนเขาทำตามกฎเขาไม่ทำความเดือดร้อนเนี่ยเขาน้อยใจว่าไอ้พวกก่อกวนทำไมได้อย่างนี้ เอ๊ะเดี๋ยวนะ สำนักงานท่องเที่ยวสเปนประจำลอนดอน เอานึกว่าพวกนี้เขาไม่โปรโมทซะอีกนะ ยังไม่เห็นมีเลยสำนักงานท่องเที่ยวสเปนประจำประเทศไทยอ่ะมีไหม ทำไมไม่มีอ่ะ แสดงว่าเขาโปรโมทแค่กับกันพวกกันเดียวกันเองเฉยๆไหนมีไหม มีแต่วีซ่า คือเขาโปรโมทแค่กับฝรั่งด้วยกันเองคืออ๊อฟนึกว่าพวกนี้เขาไม่โปรโมทท่องเที่ยวแต่ยังมีคนไปเยอะ ไม่ใช่ ที่เมืองมาลากาไม่ใช่มาเลประเทศสเปนได้มีการรณรงค์ปรับปรุง การอยู่อาศัย10จุดใหม่ครอบคลุมทั้งบนรถโดยสารป้ายโฆษณาและโซเชียลมีเดีย กำหนดพฤติกรรมให้ ที่ทุกคนควรปฏิบัติในเมืองเช่นการแต่งกายอย่างสุภาพ หลีกเลี่ยงการทิ้งขยะการส่งเสียงดังเกินควร และการต้องใช้สกูตเตอร์ไฟฟ้าอย่างระมัดระวัง ผู้ไม่ปฏิบัติตามก็จะโดนปรับ750ยูโร ขาดไปอย่างหนึ่ง ขี่จักรยานห้ามติ้งบ่อย <laughs> ครับอันนี้หาเรื่องขี่จักรยานห้ามติ้งบ่อย <laughs> ว่าหมายถึงว่าคนเดินอย่างเราก็ ต้องมาหลบจักรยานอยู่เรื่อย ครับหมายถึงว่าบางทีเดินถูกเลนแล้วอ่ะ ก็ยังจะติ้งอยู่อีกอะไรอย่างเงี้ยก็มัน หงุดหงิดไง แต่นี้เขาแค่สกูตเตอร์ไฟฟ้าอย่างเดียว แล้วก็เมืองอัลบูเฟล่าโปรตุเกสอีกแล้วได้ประกาศใช้จรรยาบรรณ ที่คล้ายคลึงกันในพื้นที่สาธารณะโดยการห้ามเปลือยกายในที่สาธารณะมีด้วย การปัสสาวะในที่สาธารณะ และการละทิ้งรถเข็นชาวบ้าน และการละทิ้งรถเข็นโอ้โหนี่ มีครบเลยนะ ไม่ต่างจากคนแถวนี้เลย หมายถึงว่าคนที่มาแถวนี้ พูดไม่ถูกเอาเป็นว่าภาพพจน์หายไปหมดแล้ว ชาวบ้านตั้งข้อสังเกตว่าค่าปรับที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเนื่องจากมีตำรวจคอยจับตาดูอยู่ตามสถานบันเทิงยามค่ำคืนสำคัญของเมือง และนักท่องเที่ยวก็ถูกออกใบสั่ง หมายความว่าไม่ยอมขึ้นป้ายให้เห็นชัดเจนแต่ใช้ตำรวจคอยยืนเฝ้ามันเชิงว่าแบบทำอย่างนี้มันเหมือนกับ ไม่เขาเรียกอะไรตำรวจจะหาเรื่องปรับยังไงก็ได้หรือเปล่าเพราะว่าถ้ามีประกาศชัดเจนใช่ไหม ถ้าเขาจะปรับก็ต้องปรับเอาตามแค่ ที่ประกาศ มันแปะเอาไว้ แม้ว่าจรรยาบรรณเป็นเรื่องปกติในพื้นที่เปราะบางทางสิ่งแวดล้อม หรือพื้นที่อ่อนไหวทางวัฒนธรรมเช่นหมู่เกาะกาลาปากอสหรือชุมชนซามีในแลปแลนด์ก็คือฟินแลนด์นะ มีพื้นที่ชื่อแลปแลนด์อยู่ข้างบนแต่การที่จรรยาบรรณเหล่านี้ปรากฏในรีสอร์ทชายหาดทั่วไปกลับส่งสัญญาณถึงการเปลี่ยนแปลงอ๋อคือพื้นที่อื่นอย่างเช่นว่ามาเข้าสถานวัดหรือ อะไรของศาสนาต่างๆใช่ไหมเขาก็จะมีคนแต่งกายเรียบร้อยอะไรเงี้ยซึ่งก็ เห็นบางที่อย่างเช่นตอนไปฮานอยเงี้ยมีวัดที่เขาแปะไว้ป้ายไว้อยู่ข้างหน้าแต่ไม่ได้มีใครคุมก็เห็นเนี่ยที่บอกว่าให้แต่งชุดเรียบร้อยอะไรเงี้ยแต่เขาไม่ได้มีผ้าคลุมอะไรให้หรอกนะก็ยังเห็นเนี่ยใส่เสื้อสายเดียวกางเกงขาสั้นยังเดินเข้าไปอยู่เลย ก็คือ อันนั้นเป็นเรื่องปกติที่จะห้ามแต่ว่าชายหาดมักไม่ค่อยได้ห้ามแต่ตอนนี้ชายหาดก็จะห้ามด้วย พฤติกรรมท่องเที่ยวย่ำแย่ได้ก้าวไปไกลเกินกว่าที่ทางการจะรับมือได้และหน่วยงานต่างๆกำลังพยายามปกป้องเมืองและประชาชนจากความเลวร้ายที่สุดของการท่องเที่ยวเชิงมวลชน คิดได้อย่างเดียวว่า คือของเราอ่ะมันมีชายหาดอยู่แล้ว ฉะนั้น เราไปประเทศต่างๆเราก็ไม่ค่อยได้ไปชายหาดหรอก ยกเว้นแต่ว่ามันจะอยู่ใกล้ๆเมืองที่เราไปใช่ไหม แต่แสดงว่าคนที่ไปชายหาดต่างๆเนี่ยคือ เป็นอีกกลุ่มนึง เป็นกลุ่มที่ไม่เรียบร้อยของเขา แต่ว่าพวกที่มาแบบ มาแถบประเทศเราเนี่ยก็อาจจะเป็นคนละกลุ่มกัน
ก็มีแหม แบ่งกันไม่ได้งั้นหรอก
วะ
มันแบ่งกันไม่ได้ขนาดนั้นไม่ใช่ว่าโอ๊ยเรียบร้อยมาแถบของเราไม่ใช่มันก็มีทุกที่นั่นแหละ
ครับเราก็ไม่จำเป็นว่าต้องแยกเป็นชาติอะไรแล้วก็คือ นักท่องเที่ยวคือนักท่องเที่ยว แต่สำคัญคือถ้าจะห้ามอะไรเนี่ยนะก็ต้องขึ้นป้ายไว้ให้ชัดเจนครับอย่างที่เมื่อกี้เนี่ยอะไรนะของโป อันฟูเบย่าอะไรเนี่ยที่บอกว่าไม่ได้ขึ้นป้ายนะแต่ใช้ตำรวจยืนเฝ้ามันคล้ายๆกับว่าตำรวจก็หากินได้หรือเปล่า
คือเมื่อก่อนนี้เราอาจจะ ไปแบ่งแยกไงว่าโอ้หน้าตาฝรั่งตะวันตกจะต้องแบบเป็นผู้ดีมีตระกูล มีมารยาทพูดผิดไม่ใช่มีตระกูลมีมารยาท แต่ ตอนนี้คือมันไม่ใช่นะ คือหมายถึงว่าเขาเป็นแบบนี้มานานแล้วแต่หมายถึงความคิดของเราอ่ะ
โอ้เดี๋ยวพอเชื่อมโยงกับข่าวอื่นๆที่เขาเคยพูดนะอย่างเช่นเรื่องการอพยพหรือเรื่องคนการรับพลเมืองใหม่ที่รับคนนอกยุโรปง่ายขึ้นหรืออะไรเงี้ย ต่อไปยุโรปพูดคำว่ายุโรปเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าเป็นฝรั่งจ๋า เพราะว่าอาจจะหมายถึงคน ที่เริ่มอพยพเข้าไปแล้วก็เริ่มจะได้ citizen ของยุโรปมากขึ้นเรื่อยๆก็คือเป็นลูกผสมมากขึ้นมากขึ้นฉะนั้นคำว่าฝรั่งจ๋าๆของเราเนี่ยนะก็คือแบบหน้าตาฝรั่งฝรั่งเนี่ยอาจจะไม่ใช่แบบนั้นแล้วในอนาคต ก็คือโผล่มาอ่ะคนแบบเอ้ยหน้าตาแบบนี้ก็มาจากยุโรปหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนเป็นลูกผสมไปแล้ว เยอะ
อ้าวอย่างรัสเซียหน้าฝรั่งหน้าตาฝรั่งจ๋าไหมล่ะอ่ะแต่ทำไมมารยาทคล้ายๆคนจีนล่ะ
เออว่ะเนอะหน้าฝรั่งก็ไม่ได้บอกว่าต้องมีมารยาท
เราจะไปดูหน้าไม่ได้แล้ว
ประเทศก็ไม่ได้บอกว่ามีมารยาท
มันต้องอยู่ที่ส่วนบุคคลแล้ว
ใช่ใช่เป็นเรื่องส่วนบุคคลเพราะถ้าเอาหน้าฝรั่งจ๋าเนี่ยรัสเซียเลยผมทองผิวขาว ชัวร์ๆแต่ว่าทางตะวันตกเองอ่ะที่เราเคยไปอ่ะกลับดูไม่ค่อยฝรั่งเท่าไหร่ เหมือนเขาลูกผสมเยอะแต่รัสเซียยังไม่ค่อยผสมเท่าไหร่ เขาบอกว่ารายการค่าปรับกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างเช่น สายการบินไลอ้อนแอร์สามารถเรียกเก็บค่าปรับผู้โดยสารที่ก่อความรำคาญได้ถึง500ยูโรก็คือเกือบ 20,000 บาท หรือว่าเดี๋ยวนะมีคำไหม การเดินป่าที่ซิงเกว เต อ๋อที่ยอดฮิตไงซิงเกวเตที่อยู่ทางขวาบนของ ฟอเรสต์ ก็คือ การเดินป่าโดยไม่สวมโดยสวมรองเท้าไม่เหมาะสม อาจทำให้ต้องโดนปรับถึง 2,500 ยูโร
อันนี้ก็เกินไปไหม
ตายห่าแล้วรองเท้าอะไรเหมาะสมวะพอดีว่ามันตอนไปเกาะเชจูอะ ตอนนั้นมันเดือนประมาณเดือนกุมภา แล้ว มกราแล้วทีนี้มันมีหิมะคลุมอยู่ไงเราก็ ไม่รู้ว่าจะต้องขึ้นยังไงแล้วก็ไหนๆก็มาแล้ว ก็เลย ดึงดันจะขึ้นไปแล้วคนเดินสวนลงมาเขาก็เห็นรองเท้าเราซึ่งเราก็ใส่ hiking shoe นะ รองเท้าที่ใช้สำหรับเดินป่าอยู่แล้วอ่ะแต่เขาบอกว่าเนี่ยเขาก็ชี้ที่เท้าตัวเอง ของเขาใส่โซ่ด้วยก็คือต้องเอาโซ่มาหุ้มให้มันไม่ถลาย เราก็บอกว่าเราก็ไม่มีอ่ะไม่เป็นไร skill ไม่ใช่ skill คงไม่ยากหรอกอะไรอย่างเงี้ยก็เดินขึ้นไปทั้งอย่างนั้นแหละครับโชคดีที่รอดกลับลงมาได้แบบนั้นถือว่าไม่เหมาะสมไหมคนอื่นเขาเอาโซ่ไปคล้อง
โอ้แคมพอน
hiking shoe
แครมพอน
crampon
แครม
crampon ก็คือ
มันเหมือนมันตัวเกาะน้ำแข็งไม่ให้เราลื่น อารมณ์มันเหมือนน้ำแข็งที่อยู่ในตู้เย็นแล้วมันกำลังละลายอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นน้ำแข็งที่เพิ่งตกใหม่ๆมันไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่มันจะฟูๆนุ่มๆแล้วก็เกาะติดเหมือนตอนที่เราไปแถวอะไรอะยุโรปอะโซเฟียหรืออะไรนะอันนั้นน่ะมันเกาะติดไม่ลื่นเลย
น้ำแข็งใหม่ไม่เป็นไร
เออแต่ถ้าเกิดน้ำแข็งกำลังละลายอะ
มันจะลื่น
อันนั้นน่ะลื่น
แบบว่าดีที่รอดลงมาได้ อันนี้คือถือว่ารองเท้าไม่เหมาะด้วยไหมแบบนี้ครับต้องไปซื้อรองเท้าใหม่เพื่อมาไอ้ซินเควเทนี่อย่างเดียวเลยอ่ะ แล้วขณะนี้ฝรั่งเศสยังปรับผู้สูบบุหรี่90ยูโรทันทีที่จุดไฟบนชายหาด ก็คือสูบบุหรี่บนชายหาดไม่ได้ และสนามเด็กเล่น ก็คือสูบบุหรี่ที่ชายหาดสนามเด็กเล่นโดนปรับ90ยูโรเอาเป็นว่าถ้าคุณขึ้นป้ายอ่ะ อย่างเห็นอย่างชัดเจนนะโอเค ผมเรียกว่าภาษาอังกฤษด้วยนะอย่าเป็นเอาแต่ภาษาท้องถิ่นอย่างเดียวนะไม่งั้นอ่านไม่รู้เรื่อง การเก็บเปลือกหอยในกรีซ มีค่าใช้จ่าย 1,000 ยูโร เห็นบางคนเก็บบ่อย หมายถึงว่าเก็บออกนอกชายหาดอย่างนี้ละมั้ง ก็คือโดน 1,000 ยูโรเกือบ 40,000 บาทการว่ายน้ำในคลองเวนิสก็โดน350ยูโรโอ้ ครับ ในข่าววิธีไม่ให้โดนปรับในยุโรปช่วงซัมเมอร์นี้ ค่าปรับสูงถึง300ยูโร ก็ 12,000 กว่าบาทสำหรับการขับรถโดยสวมรองเท้าแตะหรือขับรถโดยเท้าเปล่า หรือรองเท้าแตะแบบรัดส้น <laughs> ในสเปนกรีซฝรั่งเศสโปรตุเกส เกือบจะปรับกันยังไงครับ ใครอยู่ที่นั่นก็จริงหรือเปล่าครับขับรถใส่รองเท้าแตะหรือรองเท้าหุ้มส้นหรือรองเท้าเปล่าเฉยๆก็โดนปรับ300ยูโร ก็คือให้สวมรองเท้าที่เหมาะสมคือรองเท้าแบบไหนเหมาะสม เมื่อขับรถ ค่าปรับ 1,500 ยูโร 60,000 บาทสำหรับการสวมชุดว่ายน้ำนอกชายหาด ที่ไหนบาร์เซโลนาอัลบูเฟล่าที่กรีซสปริตด้วยเคยไปสปริตที่โครเอเชีย ซอเรนโตน่าจะเป็นอิตาลี คานส์ ฝรั่งเศสเวนิสอิตาลี ก็คือใส่ชุดว่ายน้ำได้แต่ในชายหาด ก็คือปิดคลุมร่างกายก่อนออกนอกชายหาดเอาผ้าอะไรมาคลุมเฉยๆก็พอ ค่าปรับ 3,000 ยูโรแสนกว่าบาทสำหรับการดื่มแอลกอฮอล์ในที่สาธารณะที่มายอร์กาอีบิซ่า หมู่เกาะคานารีที่สเปน ครับก็คือค่าปรับ 1,000 ยูโร 40,000 บาทสำหรับการนำเปลือกหอยหรือหินโอ้จะรู้ได้ไงอ่ะออกนอกชายหาดที่กรีซ ค่าปรับ350ยูโรสำหรับการว่ายน้ำในคลองเวนิสครับ เอาลืมตุรกีไปหรือเปล่า ที่อะไรนะรีบลุกก่อนที่เครื่องจะจอดสนิทโดนไป60กว่า ใช่ไหมวะ62ยูโรก็ 2,000 กว่าบาทโดนปรับ ก็ เดี๋ยวนะ มี นอกจากนี้แล้วมีที่อื่นอีกไหม ไม่ใช่ เขาพิมพ์มาให้ผิด
เราบอกว่าเอาแล้วเขาจะไปรู้ได้ยังไงอ่ะก็ถ้าเห็นไงถ้าไม่เห็นก็อีกเรื่องไงหรือว่าถ้าเกิดว่า มีคนไปฟ้องไง
อ๋อ นะเพราะปกติเราไปที่ไหนก็ไม่ค่อยจะเห็นมีตำรวจยืนเฝ้า
แหมเขาคงไม่ได้จับได้กันทุกคนหรอกถ้าเกิดใครแอบแอบเราเขาก็ไม่เห็นใช่ไหมแต่ ก็ตั้งกฎกติกา ไม่เชิงขู่อ่ะก็เก็บจริงนั่นแหละแต่ก็จะทำให้เราอ๋อออกข่าวไงเราก็ได้เห็นด้วยเราก็ไม่ทำหรือว่าก็กลัว มากขึ้น ลดปริมาณ
ก็เอา ก็เอาสรุปช่วงท้ายนะครับก็คือ เพราะว่าที่ทำแบบนี้เพราะว่าหลายเมืองท่องเที่ยวใหญ่ๆในยุโรปเริ่มประสบปัญหานักท่องเที่ยวล้นเมืองทำให้คุณภาพชีวิตของคนท้องถิ่นลดลงเช่นเสียงดังขยะเต็มเมืองที่พักแพงขึ้นแต่ไม่บอกว่ายุโรปนึกว่าประเทศแถวนี้ <laughs> ทำไม พฤติกรรมดูไม่ค่อยต่าง ก็คือ เมืองต่างๆเลยต้องออกกฎเพื่อควบคุมพฤติกรรมนักท่องเที่ยวให้อยู่ร่วมกันได้อย่างสมดุลรักษาสภาพแวดล้อมแม้จะมีหลายเสียงบอกว่าค่าปรับพวกนี้ช่วยแค่ได้แค่ชั่วคราว แค่ขึ้นป้ายไว้แต่ไม่มีใครยืนคุมก็เหมือนแค่บอกเฉยๆดูน่ากลัวในทางการสื่อสารแต่ว่าเอาเข้าจริงก็ไม่ได้ทำหรือเปล่า ก็คือค่าปรับช่วยได้แค่ชั่วคราวไม่ได้เปลี่ยนเรื่องของวัฒนธรรมการท่องเที่ยวในระยะยาว แต่เป็นสัญญาณชัดเจนว่าชุมชนท้องถิ่นต้องการพื้นที่ของตนเองอยากให้นักท่องเที่ยวเคารพกติกา เช่นเมืองมาลากาในสเปนมีแคมเปญ Improve Your Stay ที่ออกแบบมาเพื่อให้คนท่องเที่ยวรู้ว่าพฤติกรรมแบบไหนเหมาะสมแต่งตัวสุภาพไม่ส่งเสียงดังไม่ทิ้งขยะขี่สกูตเตอร์ด้วยความระวังถ้าไม่ทำตามอาจโดนปรับ750ยูโรใช้เลยพวกส่งเสียงดัง แต่โดยรวมแล้วก็ คงไม่ได้ช่วยได้สักทีเดียวครับเขาก็คงต้องมีออกกฎระเบียบอะไรแปลกๆมาอีกนะครับโอเคก็คือสรุปว่ามันก็ไม่ได้เชิงเกี่ยวกับเราหรอกใช่ไหมเพราะว่าส่วนใหญ่ก็เป็นเมืองทะเลทั้งนั้นแหละแต่แค่รู้ว่า มันอาจจะมีเพิ่มเติมบ้างแล้วนะอย่างเช่น ไอซินเควเตอะไรของอิตาลีเนี่ยใช่ไหมใส่รองเท้าไม่เหมาะสมโดนอะไรอย่างเงี้ยน่าจะหมายถึงรองเท้าแตะเฉยๆนั่นแหละก็คงต้องสังเกตป้ายนิดนึงก่อนจะเดินเข้านะครับ
ของคนไทยไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเราแต่งตัวสุภาพตัดเต็มอยู่แล้ว
อ๋อเราจัดเต็มอยู่แล้วเราไม่ค่อยทำผิดเพราะเราเอาของไปครบอยู่แล้วครับโอเคก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังแล้วก็ถ้ามีคำถามก็ถามที่คอมเมนต์ของทุกวิดีโอนะครับติดตาม GoNoGuide ที่ gonoguide.com ขอบคุณทุกคอมเมนต์